ผมชื่อคิวตอนนี้อายุ15ปีพี่ชายครับไอ้หนูกินร่วมเลยเนี่ยเอามานี่ดิตั้งแต่เด็กแม่บอกกับผมว่าผมมีพรสวรรค์นในการร้องไห้เวลาเจอปัญหาร้องไห้ก็สิ้นเรื่องเออไม่ต้องร้องแล้วไปไป<ๆ>ที่แม่พูดมันถูกแล้วเด็กที่ชอบร้องไห้ จะมีชีวิตที่ดีสามเดือนแล้วนะยังได้แค่นี้หรอจะมีประโยชน์อะไรถ้าบริษัทจะเก็บนายไว้ผู้จัดการผู้จัดการต้องไม่ไ้ผมบอกนะครับผมยังมีหนี้สินอีกมากมายเลยนายพูดจบแล้วใช่ไหมผมไล่คุณออกผู้จัดการไล่ผมออกไม่ได้นะครับผมยังมีค่าบ้านค่ารถโถผู้จัดการอมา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 มไม่ไม่ไ่แล้วไม่ไ่แล้ว เอา500ห้าร้อยไปเพิ่มเลยแล้วกันถ<ม>้างั้นนะ<ค><อ>งั้นให้ห้าพันห้าพันห้าพันเออแบบของข้าพุทธกาถ้าอยากจะแต่งงานกับฝนต้องจ่ายค่าสินต่อเท่านี้คุณนาครับแต่ผมไม่มีงงเงินเยอะขนาดนั้นห,หรอกครับงั้นก็ไม่ต้องพูดเรื่องนี้อีกคุณนาครับแต่ผมก็บฝนต้ลคันจริงๆนะครับ รกกนร,นรนายหยุดร้องไห้ได้แล้วนั่นเอาไปเท่านี้เท่านี้ผมก็ยังไม่มีครับงั้นเท่านี้งั้นานายหยุดร้องไห้ได้แล้ว<ม>ฉันมเมนียวแล้วเงินสินสอดแล้วเดี๋ยวฉันให้รถนายด้วยสองพันหยุดร้องไห้ได้แล้วนะ ขอบคุณครับคุณแม่อยากยับพี่พี่จะทำอะไรผมเนี่ยอยากยับพี่ครับในตัวผมอะมีเงินไม่กี่บาทพี่อย่าพนผมเลยครับกให้เนี่ยโอ๊ยไม่พอล้ไม่พอลพี่ครับเงินค่าซื้อฟอร์มลูกอะผมยังไม่มีเลย ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับ <sk> ฉ <im Orleans> ันละอ่ะมีอยู่ท่านนี้อ่ะออกมาขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับสู่สวรรค์สวรรค์ใช่แล้วผมเลยขึ้นสวรรค์ด้วยสวรรค์ไม่ต้อนรับเจ้า